สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้โอกาสดีมีโอกาสมาพบพ้อพี่น้องอีกแล้วครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องขนมครกศศิมา มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งไผ่ มาไฮ่มานาคือเก่าเหรอครับ <coughs> มาไฮ่มานาก่อนสิไปขายขนมซอยแม่บ้าน ตอนนี้แม่บ้านเพิ่นก็กำลังวุ่นอยู่กับการเฮ็ดขนมอยู่ในบ้านหมดแล้วครับ แต่ผมก็ออกมานา หลังจาก เสร็จภารกิจ ทางหน้าแล้วก็สิกลับเข้าไปขายขนมซอยแม่บ้าน สิพาพี่น้องมาเบิ่งไผ่ บ่แม่นไผ่พงศธรเด้ครับ ไผ่เลี้ยงไผ่กินหน่อ อันนี้ไผ่เลี้ยงมีอยู่นี่ 1 2 3 4ก่อ ออกหน่อดีอยู่ครับพอได้กินอยู่ แต่ว่ามื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งไผ่ก่อนี้ เขามีชื่อว่าไผ่กิมซุงหรือไผ่ตรงลืมแล้ง พาพี่น้องมาเบิ่งไผ่คือผม วางแผนไว้ว่าสิขยายไผ่นะครับ ผมวางแผนไว้ว่าสิขยายไผ่ ไผ่พันธุ์นี้ ผมเอามาปลูกแล้วได้กินน้อมแล้วรู้สึกว่าติดใจนะครับ ได้สิขยาย นี่ หน่อของเพิ่น หน่อของเพิ่นสิมีลักษณะอวบ อ่อนนิ่มรสหวาน เนื้อหลาย หน่อสวย เนื้อหลาย รสชาติดี ผมกินแล้วผมติดใจ ผมเลยสิขยาย ได้พันธุ์มาแต่น้ำหนองไส้เพิ่นว่าชื่อว่าไผ่กิมซุงเพิ่นว่า ผมเอามาปลูกได้2 ปีกว่าแล้วครับ นี่ ออกหน่อดีดีพี่น้อง หน่อใหญ่เนื้อหลาย ผมเลยสิขยายบัดนี้ การขยายพันธุ์นี่ถ้าเป็นไผ่หมู่นี้นี่ ผมเห็นเขาเฮ็ดถ้าเป็นไผ่หมู่นี้เขาสิเอาต้นตอมันนี่ ตัดประมาณ 40-50 เซน ตัดเอาต้นตอมันเราถอนเอาต้นตอมันนี่ ไปชำเลย แต่ว่า ขยายกิมซุ่งนี่ผมก็บ่เคยเห็นจักเขาเฮ็ดจังได แต่ว่าถ้าสิขยายแบบ ไผ่เลี้ยงพันธุ์นั้น มันลำบากเด้ครับนี่เพราะว่าต้นตอมันใหญ่ ต้นตอมันใหญ่แต่ถ้าเราเอาต้นตอไปชำมันก็สิเปลืองนำ ผมเลยมีความคิดว่า สิขยายแบบนี้ลองเบิ่ง ผมกำลัง ทดลองอยู่ เป็นการทดลองนะครับจักสิได้ผลส่ำใดก็บ่ทันฮู้ ผมกำลังวางแผน ทดลองเบิ่ง ผมสิเอาตัวนี้มันไปขยายครับนี่ ถ้าสิเอาต้นตอมันไป ชำมันก็เปลืองบัดนี้ ถ้าสิเอาลำมันไปชำผมก็บ่มีความรู้ จะเขาชำจั่งใดผมก็บ่มีความรู้คือกัน ผมก็เลยมาคิดแบบนี้ว่า สิเอาแหนงมันนี่ครับนี่ สิเอาแหนงมันไปขยายพันธุ์ แสงก็บ่ค่อยชัดปานใดผมอ้อมมาทางนี้ก่อน ผมสิเอาแหนงมันไปขยายพันธุ์แหนงเพราะว่าแหนงมันมีหลาย แต่ละต้นนี่แต่ละต้นละลำนี่แหนงมันก็มีหลาย มานี่การสิเอา แหนงไปขยายนี่ ผมก็บ่ทันได้มีความรู้ผมก็เลยคิดว่าทดลองเบิ่งว่า ถ้าสิเอาแหนงมันไปขยายนี่ไปชำให้มันเกิดฮาก สิเอาแหนงมันไปชำให้มันเกิดฮากแล้วจั่งเอาไปปลูกนี่ มันก็ดีอยู่ แต่ว่าผมก็เลยทดลองแบบนี้ลองเบิ่ง ผมทดลองว่าเฮ็ดให้ แหนงมันนี่ ออกฮากซะก่อนจั่งเอาไปชำมันสิดีบ่ อันนี้ผมก็บ่ทันรู้คือกันเพิ่งทดลองเดี๋ยวพี่น้องก็ค่อยเบิ่งไปนำกัน ว่ามันสิได้ผลบ่ วิธีเฮ็ดให้แหนงมันออกฮากก็คือ นี่ พอแต่แหนงมันเกิดขึ้นมา นี่ใส่น้อแหนงอ่อนๆ นี่ พอแต่แหนงมันเกิดขึ้นมา เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งตัวนี้ <coughs> นี่ พอแต่แหนงมันเกิดขึ้นมานี่เป็นลักษณะคือนอนี่อ่อนๆนี่ ตะกี้มันสิอยู่นี่ได้ครับนี่ มันสิอยู่นี่ผมตัดเลย ตัดให้มันออกฮาก แต่ว่าตัวนี้มันออกฮากแล้วล่ะนี่ มันออกฮากแล้วผมก็มาตัดนี่อีกเทื่อนึงแต่ก่อนผมตัดลำมันครับนี่ ตอนแรกผมสิตัดลำมันนี่ ตัดลำมันช่วงบนช่วงบน พอตัดลำปุ๊บ มันสิออกฮากน้ำมันออกฮากน้ำขอนี่ นี่ออกฮากดีๆพี่น้องนี่เบิ่งฮากมันเด้อ มันสิออกฮากน้ำขอน้ำแหนงนี่ นี่ มันนี่ผมก็ตัดแหนงอีกเทื่อนึง ตัดแหนงอีกเทื่อนึงเพราะว่าบ่ให้แหนงมันใหญ่ยาวจนเกินไป ให้แหนงมันอยู่แค่นี้แล้วก็รอเวลาให้แหนงมันแก่ รอเวลาให้แหนงมันแก่จักหน่อย บัดนี้ผมก็จังสิแซะเอา ผมสิแซะนี่ ผมสิแซะเอาแหนงมันออกจากลำต้น ไปชำแล้วจังสิปลูก ผมทดลองเบิ่งแล้วมันออกฮากดีพี่น้อง นี่จังต้นนี่ ต้นนี้คือกันนี่ ต้นนี้พอแต่มันเป็นนอขึ้นมาตอนแรกมันสิเป็นนอขึ้นมา เป็นนอขึ้นมาผมบ่ตัด นอมันก็สิยาวขึ้นยาวขึ้น เป็นลำต้นยาวขึ้นยาวขึ้นยาวขึ้นไปฮอดพูนแต่มันยังอ่อนอยู่ ในขณะที่มันอ่อนๆผมตัดเลยครับนี่ตัดนี่ ในขณะที่มันอ่อนนี่ ผมตัดลำมันเลย ตัดลำปุ๊บมันก็สิออกแหนง มันก็สิออกแหนงมา พร้อมกับออกหากพร้อมนี่พี่น้องเบิ่งหากมันหากหลายหลาย นี่หากหมู่นี่ออกมาก่อนจนสิเขียวแล้วนี่ บาดนี่ มันก็พร้อมกับออกแหนงมานำนี่ ออกแหนงมานำแล้วหากรุ่นใหม่ก็ออกมาอีกนี่ นี่หากรุ่นใหม่ยังอ่อนๆขาวๆอยู่นี่ กะว่าได้โอกาสแหนงมันสิแข็งแรงจักหน่อย แหนงมันสิแก่ๆแข็งแรงจักหน่อยผมสิแซะเอานี่ โอ้มืดพี่น้องมุมทางนี่คือมืดเลย เดี๋ยวผมจะย่างไปทางนั้นลองเบิ่ง ย่างมาทางนี้จังแจ้งดีพี่น้อง นี่ลำนี่คือกันลำนี่ผมก็ตัดนี่ ลำนี้ยังเป็นลำมันอ่อนขึ้นไปลำเป็นอ่อนๆยาวขึ้นไปยาวขึ้นไป เพราะท่านเนี่ยมีแหนงมีงาเด้ผมตัดเลยหุ่นผมไปตัดช่วงบน ผมตัดไว้หลายลำอยู่นี่ลำหนึ่ง นี่ลำหนึ่งนั่นลำหนึ่งพุ่นลำหนึ่ง ผมตัดไว้ตัดให้มันออก แหนงนี่ นี่มันออกแหนงพอมันออกแหนงแล้วผมก็เก็บแหนงไปกินอีกเลยครับแหนงมันพอแหนงมันใหญ่ นี่มองนี่ว่าท่านออกหากนี่ แหนงนี่ว่าท่านออกหากนี่ แต่ว่าแหนงนี่เริ่มสิออกแล้วนี่ แหนงนี่เริ่มสิออกหากแล้วนี่เห็นออกมาสองหากแล้วนี่ พอผม ตัดแหนงมันคือกันนี่ ตัดแหนงมัน ตัดแหนงปุ๊บหากมันสิออกบักหลายเลย มันสิออกหากบักหลาย แล้วในเมื่อแหนงมันแข็งแรงแล้วพร้อมกับหากมัน มีแล้วผมก็จังสิแซะ เอาหม่องนี้นี่ เอามีดเอาอิหยังแซะลงนี่ เอาจังเอาแหนงไปช่ำได้ที่แล้วก็จังเอาไปปลูกอีกเทื่อนึง ผมสิให้พี่น้องเบิ่งข้อนี้ หากออกหลายหลายพี่น้องหากออกดีคัก พี่น้องเบิ่งข้อนี่ พูดนะโอ้ยหากมันไหม หากออกดีอีดีพุ่นหากขาวจานพานเลย หากออกหลายครับ นี่แหละกะว่า แหนงมันผมไม่ให้แหนงมันยาวด้วยครับ มันมีแหนงผมก็ตัดไว้ว่าให้มันยาว ตัดไว้ให้มัน เขียวให้มันแข็งแรงแล้วจังผมก็สิแซะเอา หามีดแซะเอาไปปลูก นี่ข้อนี้ก็ออกดีอยู่ จักสิได้ผลเป็นประการใดผมก็บ่ทันฮู้ดอกครับพี่น้องแค่ผมกำลังทดลอง นี่จังซี่ผมก็สิตัดออกนี่ บ่ให้มันเปลืองอาหาร เอาไว้เดี๋ยวมันจะเปลืองอาหาร เป็นธรรมชาติของไผ่ ถ้าถูกตัดปุ๊บมันสิออกฮากเลย ผมก็บ่สันทัดเรื่องพวกนี้ปานใดดอกครับแต่ว่าผมเฮ็ดหาไปนะครับทดลอง ผมก็บ่ฮู้ว่าคนอื่นเขาขยายแบบใด ผมบ่ทันได้เรียนรู้เรื่องไผ่พันธุ์นี้ จักเขาขยายกันแบบใดผมก็บ่ฮู้ แต่ว่าไผ่เลี้ยงพันธุ์นี้เห็นเขาขยายอยู่นี่ เขาถอนเอาต้นตอไปชำเลยแต่ว่ามันก็ มันสิบ่มีแหนงนะครับพันธุ์นี้ลำมันสิกลมเกลี้ยงบ่มีแหนง เขาสิถอนเอาต้นตอไปชำเลย แต่พันธุ์นี้มันแหนงมันหลายนี่ผมว่ามันน่าสิใช้ได้เด้ บางทีล่ะเบิ่งฮากมันติล่ะ เอ้ยฮากมันแหม นี่ผมรอเวลาให้แหนงมันแก่ให้แหนงมันแข็งแรงกว่านี้จักหน่อยคันตัดไปเร็วหลายผมย้านแหนงกิ่งมันนี่เหี่ยวตาย ย้านมันบ่ติด รอให้มันแข็งแรงให้มันขึ้นสีเขียวแล้วก็มีใบจักหน่อยก่อนก็ได้ เวลานั้นเราก็จั่งตัดใบออกแล้วเอาตัวนี้ไปชำ ใส่ถุง อันนี้เป็นการทดลองพี่น้อง คนอื่นเขาเฮ็ดจั่งใดก็ผมก็บ่ทันรู้ดอกแต่อันนี้ผมก็ คิดเฮ็ดไปนะครับเฮ็ดหาไป ทดลองเบิ่ง เบิ่งฮากมันอู้ย ผมก็อยากแซะไปชำตอนนี้แหล้วแต่ผมคิดว่าแหนงมันสิอ่อนอยู่ ผมย้านมันเหี่ยวตาย แหนงมันยังอ่อนอยู่น่ะ ผมเลยรอโอกาสให้มันแข็งแรงกว่านี้จักหน่อยก่อน นี่แหนงตัวนี้ตัดไว้ เอาไว้แต่แหนงใหญ่ ยามนั้นก็แซะตัวนี้ไปปลูก ไปชำ เอาสิเป็น ได้ผลบ่ได้ผลประการใดก็จั่ง ค่อยเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เบิ่ง ตอนนี้ไปก่อนเราก็รอเวลาให้มัน แหนงมันแข็งแรงกว่านี้จักหน่อยก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวเวลาผมเอาไปชำ ได้ผลเป็นประการใดผมก็จั่งสิ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง สำหรับมื้อนี้ ก็เบิ่งกันเท่านี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะขั้นตอนแรก เบิ่งกันเท่านี้ซะก่อนเดี๋ยวมื้อใดแยกออกไปชำผมก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ซะก่อน เบิ่งฮากมันซะก่อน เอาไว้เท่านี้ซะก่อนคลิปหน้ายังพ้อกันใหม่ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขผู้สุขคน อย่าลืมเป็นกำลังใจผมนะครับเด้อเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมต่อไป สำหรับคลิปนี้ เอาไว้เท่านี้สักก่อน สวัสดีครับ